ทำงานกองถ่าย แล้วได้รับใบ50ทวิ ต้องทำแบบนี้ แบบนี้คือแบบไหนคะพี่นวล และนี่ก็อาจจะเป็นปัญหาของหลายๆคนที่นะคะที่ทำงานกองถ่ายอยู่ณวันนี้ ไม่ว่าวันนี้อะค่ะเพื่อนๆอาจจะเป็นอะไรคะ เป็นโปรดิวเซอร์ เป็นครีเอทีฟ เป็นช่างภาพ เป็นผู้ช่วยช่างภาพ เป็น ช่างแต่งหน้า เป็นสไตลิสต์ เป็นช่างทำผม นะคะ แล้วปรากฏว่า พอเราได้รับเงินมาพร้อมกับอะไรคะ ได้รับค่าจ้างพร้อมกับซองที่มีอะไรคะใบ50ทวิอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นของหลายๆคนคืออะไรรู้ไหมคะ ก็จะ ดึงเงินออกไป โอเค เงินได้รับเต็มจำนวนใช่ไหม แต่ หนังสือที่อยู่ในซองนั้น มันคือใบ50ทวิที่หลายๆคนวันนี้ค่ะ ก็ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็คิดว่ามันไม่ได้มีอะไรกับเราเลยใช่ไหม มันอาจจะเป็นสิ่งที่สร้างปัญหาค่ะ ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้ เพราะฉะนั้นพี่นนท์ก็เอาเรื่องนี้นะคะ มาเพื่อที่มันจะได้ไม่เป็นอะไรคะ ไม่เป็นสิ่งที่มาทำให้เกิด อะไรบางอย่างกับเพื่อนๆในภายหลังจากสิ่งที่ได้รับในหนังสือฉบับนั้นนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมจ๊ะ ถ้าชัดพี่นวลรบกวนขออะไรคะ พี่นวลขอ ตองหนึ่งให้พี่นวลหน่อยนะคะ พี่นวลคะ ชัดทั้งภาพ ชัดทั้งเสียงนะจ๊ะ ขอ111ให้เห็นหน่อยนะคะว่าชัดนะคะ แล้วก็ ฝากแชร์ ฝากแชร์ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ50ทวิเนี่ยคืออะไร เหมือนกับชื่อเล่นของเขาอะชื่อเล่นคือ50ทวิใช่ไหมคะ อุ้ยตายมีคนชมว่าพี่นวลสวยรับพรนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าชมสวยอย่างนี้พี่นวลปล่อยของเต็มที่เลยนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ อย่างนี้นะ50ทวิคือชื่อเล่น แล้วชื่อเต็มคืออะไรคะ จริงๆอ่ะมันคือการ แบบตัวที่หักภาษีนะที่จ่าย แต่ชื่อเล่นเขาเรียกว่า50ทวิ มีชื่อเล่นชื่อจริงนะคะ แต่อย่างนี้หลายๆคนนะคะคำว่า50ทวิคืออะไร มันคือสิ่งที่เวลาที่เราอะค่ะ เป็นฟรีแลนซ์เรารับงานต่างๆ พวกเนี้ย รายได้ที่เกิดจากการรับงานที่กองถ่ายตรงนี้ค่ะ มันเป็นรายได้ตามอะไร 40 วงเล็บ 8 ก่อนอื่นนะ ในการตั้งต้นนะคะของการเรียนรู้เรื่องของภาษีค่ะพี่นวลอยากจะบอกว่า ถ้าเราอะค่ะสามารถจับจุดได้นะ ว่าเงินได้ตรงนั้นนะมันเป็นเงินได้จากประเภทอะไร มันก็จะทำให้เรารู้ว่าอ๋อเราเองอ่ะจะต้องมาเอาสิ่งที่ได้รับตรงนี้มายื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีกับทางกรมสรรพากรยังไง เพราะหลายๆครั้งที่มันมีปัญหามันก็เกิดจากความไม่รู้ไง ความไม่รู้อะค่ะทำให้เพื่อนๆหลายคนนะเวลาที่มาเจอพี่นวลนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่จากความไม่รู้เล็กๆนะเว้ยจากความไม่รู้เล็กๆแต่มันก็ทำให้หลายๆคนนะคะมันสร้างปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตเป็นปัญหาใหญ่ๆได้เลยนะ อันเนี้ยพี่นวลแค่แบบว่าโอเคสิ่งที่พี่นวลเอามาสอนเพื่อนๆเนี่ยมันก็เกิดจากอะไรคะประสบการณ์เนอะในอดีตในการเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรที่อยู่ฝ่ายกฎหมายมาและพี่นวลนะคะก็ได้เห็นเวลาที่เกิดจากความไม่รู้ ทำให้นักธุรกิจหลายๆคนนะคะต้องมาจ่ายต้องมาเสีย ดอกเบี้ยก้อนโตให้กับทางกรมสรรพากรโดยที่ จริงๆนะถ้าเพื่อนๆนะคะได้มีความรู้ที่ถูกต้องในวิธีการที่ถูกกฎหมายอะค่ะมันก็จะทำให้เราอะสามารถที่จะปลอดภัยนะปลอดภัยจากการที่จะต้องมาเจอสรรพากรย้อนหลังได้และพี่นวลก็เอาความรู้ตรงนี้ค่ะมาช่วย ให้พวกคุณนะคะสามารถที่จะช่วยกิจการของเราเองได้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวพี่นวลเข้าเรื่องเลยเพราะจริงๆถามว่ารายได้จากการรับงานฟรีแลนซ์ที่กองถ่ายตรงนี้ค่ะ มันก็คืออะไรคะ <laughs> มันก็คือรายได้ตาม40วงเล็บ8เอ้า40วงเล็บ8มันคืออะไรอะคะพี่นวลอย่างจะบอกอย่างนี้นะรายได้ของสรรพากรเนี่ยที่เวลาเขาเอามาคำนวณภาษีต่างๆนี่มันจะมีทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ มันจะมีทั้งหมด8ประเภท8ประเภทแต่มันจะมีรายได้บางตัวที่แบบว่าเราจะต้องมีการยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีกับทางกรมสรรพากร ซึ่ง มันจะต้องเสียบางครั้งแล้วมันต้องเสียภาษีแบบกลางปีและเสียภาษีตอนสิ้นปี ซึ่งรายได้จากการทำงานกองถ่ายของเราตรงนี้ค่ะที่ไปรับงานฟรีแลนซ์ตรงนี้ มันก็เป็นรายได้ที่จะต้องมายื่นแบบแสดงรายการนะคะเพื่อเสียภาษีครึ่งปีก่อนด้วยครึ่งปีก็ล่ะครึ่งปีนะครึ่งปีคือเรื่องของพงด94คือเป็นแบบไงแบบพงด94คือรายได้ที่เพื่อนๆได้รับอะค่ะตั้งแต่1มกราถึง30มิถุนา6เดือนแรกของคุณ คุณจะต้องอะไรคะเอามันมายื่นแบบแสดงรายการเพื่อจ่ายภาษีให้กับสรรพากรภายในเดือนกันยาและนาฬิกาก็ดัง <laughs> พี่นวลคะพูดไปเลยนะคะไม่ต้องหยุดนะคะโอเค เขียนเขาเรียกว่าอะไรนะพูดแข่งกับเสียงนาฬิกากันเชียวนะจ๊ะ อย่างนี้นะพอรายได้เขาเรียกว่าภาษีครึ่งปีของเราที่เราต้องยื่นนะยื่นภายในฮะอย่างที่บอกว่าภายในกันยาใช่ไหม เสร็จแล้ว พองด94เสร็จพอหลังจากนั้นน่ะ มันยื่นไปแล้วตอนกลางปีตอนสิ้นปีอ่ะคุณก็ต้องเอาทั้งก้อนของคุณอ่ะคือตั้งแต่1มกราถึง30ธันวามายื่นอีกที่เรียกว่าตัวพงด90คือเป็นแบบของเขา แต่ ไอ้เงินที่เพื่อนๆนะคะได้เสียภาษีไปแล้วตอนกลางปีเนี่ยคุณสามารถเอามาเครดิตได้นะสมมติตอนกลางปีอ่ะ ที่คุณรับรายได้มาคุณไปยื่นละ คือการที่เรียกว่าใบ50ทวีมันคือการหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้แต่มันเป็นการหักภาษีณที่จ่ายที่หลายๆคนนะคะวันนี้พี่นวลก็เจอคำถามน้องถามว่า ไอ้ที่หักภาษีณที่จ่ายคือเขาก็จะว่า50ทวีนี่คือไม่ได้เกี่ยวแล้วนะแต่ฉันได้รับเงินเต็มๆใช่ไหมแต่ซองนั้นก็ไม่สนใจไง แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมไอ้50ทวีที่คุณได้รับมามันคือการที่นายจ้างอะค่ะที่เขาจ้างเราเนี่ย เขาหักภาษี ก่อนรับเงินของเราเนี่ยนำส่งให้กับใครคะให้กับทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีใบ50ทวีที่คุณเจอหักภาษีนะที่จ่ายเอาไว้ ข้อมูลการรับรายได้ของเพื่อนๆเป็นไงคะเข้าสู่ระบบของทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะแล้วคราวนี้ เราจะแบบไม่สนใจกับมันได้ไหม ได้ถ้าไม่รู้ แต่ มันไม่มีใครสามารถมาการันตีได้ว่าสิ่งที่ข้อมูลที่เข้าไปตรงนั้นนะคะทางกรมสรรพากรเขาจะเอาข้อมูลตรงนั้นนะคะมาใช้เพื่ออะไรคะ เพื่อตรวจสอบภาษีอะค่ะเช็คบิลย้อนหลังอะค่ะเมื่อไหร่อย่างไร นะคะเพราะว่าเวลาข้อมูลมันเข้ามันก็เข้าไปเก็บไว้10ปีแล้วมันภายในระยะเวลา10ปีตรงนี้ค่ะทางกรมสรรพากรก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ค่ะ มาใช้ประเมินภาษีย้อนหลังของ นักธุรกิจทุกคนได้ ถ้าไม่มีการยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีเพราะมันยังอยู่ในอายุความทางภาษี เพื่อนๆเห็นไหมคะทุกๆอย่างที่พี่นวลพูดมันจะมีความสัมพันธ์กันนะเหมือนเรื่องของธุรกรรมทางการเงินกฎหมาย e-payment ซึ่งข้อมูลที่แบงก์ non-bank e-wallet ทั้งหลายนำส่งข้อมูลของธุรกรรมทางการเงินของเพื่อนๆนะคะให้กับทางกรมสรรพากรเขาเก็บไว้กี่ปีคะ10 ปีหรือ5 ปีอ่ะ10 หรือ5อ่ะพิมพ์ตอบให้พี่นนท์เห็นหน่อยสิคะว่าเพื่อนๆก็รู้อยู่นะเรื่องนี้อ่ะถูกปะ e-payment เนี่ยที่เขาเก็บข้อมูลของคุณอะธุรกรรมทางการเงินที่โดนเข้าไปแล้วบางคนที่มาเจอพี่นวลนี้บางคนก็ ก่อนหน้านั้นเป็นไงคะ ปี63อะค่ะ เข้าไปหลายสิบล้าน แต่ ไม่อยากลุ้นไม่อยากเสี่ยงอยากทำให้ถูกต้องแล้วอะ อยากรู้วิธีการที่ถูกต้อง กี่ปีคะระหว่าง10กับ5พิมพ์ให้พี่นวลเห็นหน่อยนะคะ เห็นไหมคะอายุความทางภาษี5ปี e-payment ก็เก็บไว้5ปีเหมือนกันนะเอ้ยไม่ใช่5ปีสิ10ปี ทุกอย่าง10ปี10ปีแสดงว่าอ๋อถ้าเราโดนหักภาษีณที่จ่ายข้อมูลเราเข้าไปเก็บในระบบทางกรมสรรพากรสรรพากรก็เก็บไว้ได้10ปีและข้อมูลนี้ค่ะมันก็จะกลับมาหาเราได้เมื่อไหร่ก็ได้นะถ้ามันยังอยู่ในอายุความทางภาษี ใบ50ทวิอะค่ะที่เราอะค่ะได้รับมันคือสิ่งที่ เราไม่มองข้ามไม่ได้เลยนะคุณจะมองข้ามคุณจะละเลยคุณจะไม่สนใจกับมันไม่ได้ แต่นี่เป็นปัญหาที่พี่นวลว่าค่ะหลายๆคนที่รับงาน ก็คิดว่ามันไม่ได้มีอะไรนี่พี่นวลหนูก็รับเงินของหนูเขาจ้างหนูเท่านี้หนูก็ได้รับเต็มๆใช่ไหม แต่รายรับของเรามันเข้าไปอยู่ในระบบของเขาแล้วเพราะฉะนั้นตัวเพื่อนๆเองวันนี้ค่ะไม่ว่าเพื่อนๆจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ คุณก็มาดูว่า ภาษีของเราอ่ะมันคือภาษีที่รับรายได้จากอะไรแต่วันนี้ที่พี่นวลยกตัวอย่างเรื่องของกองถ่ายเพราะน้องถามคำถามนี้พี่นวลเข้ามาพี่นวลก็ว่าถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆที่ทำงานกองถ่ายหลายๆคนก็อาจจะเป็นคนที่เข้าใจอย่างน้องก็ได้ถูกไหมแต่พอวันนี้เรามารู้แล้วอ๋อมันไม่ใช่แล้วนี่หว่า50ทวิที่รับอะเราจะมาเพิกเฉยกับมันก็คงเป็นไปได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำคืออะไรอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องเอาตรงนั้นนะคะมายื่นแบบถ้าสมมติรายได้ของเรามันเป็นรายได้ที่เป็นคนโสดใช่ไหมแล้วเรามีรายได้ถึง 60,000 บาทคุณก็ต้องเอามันนะคะ มายื่นแบบแสดงรายการ <laughs> เราต้องเอามันนะคะมายื่นแบบแสดงรายการตอนกลางปีก่อนนะคะกลางปีก็คือต้องยื่นภายในกันยาถูกไหม แต่วันนี้ วันนี้เป็นยังไงคะพี่นวลมันเลยกันยามาแล้วอะแล้วหนูเพิ่งมาฟังพี่นวลนะวันนี้ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะวันนี้ยังเป็นวันที่โชคดีอยู่นะคะเพราะรายได้ที่ผ่านมา เราสามารถนะคะมายื่นออนไลน์ได้เพราะว่าสรรพากรเองปกติมันต้องยื่นภายในกันยาใช่ไหมแต่ด้วยปีนี้มันเป็นสถานการณ์โควิดเป็นยังไงคะโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงก็ให้ยื่นได้นะคะถ้ายื่นออนไลน์คุณก็ไม่ต้องไปนั่งเสียค่าปรับอยู่ปกติมันจะมีค่าปรับไงเวลาที่เรายื่นแบบเกินเวลาใช่ไหมถ้าสมมติว่าภายในกันยาแล้วคุณไม่ยื่นอย่างเงี้ยโอ๊ยผ่านไปไม่ถึง7วันคุณก็เสียค่าปรับ100แต่ถ้าสมมติว่าโอเคเลย7วันไปแล้วก็เสียค่าปรับ200แต่ปีนี้โชคดีถึงวันนี้คุณยังไม่ได้ยื่นทีใช่ไหมคะแต่มันเป็นหน้าที่นะ การยื่นภงด94ที่เรียกว่าภาษีครึ่งปีมันเป็นหน้าที่ของคนที่มีรายได้ตาม40วงเล็บ5 6 7 8นะคะแต่วันนี้พี่นวลยกเรื่องของกองถ่ายตรงนี้เป็นฟรีแลนซ์ของกองถ่ายนี่ก็คือ40วงเล็บ8แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเองก็มีรายได้ที่ไม่ใช่ของกองถ่ายสมมติคุณมีรายได้ตาม40วงเล็บ5เป็นเรื่องของอะไรคะค่าเช่า40วงเล็บ6เป็นเรื่องของวิชาชีพอิสระใช่ไหมคะอย่างเช่นพวกประกอบโรคศิลป์ประกอบโรคศิลป์กฎหมายนักบัญชี ปณีตศิลป์สถาปนิกวิศวกร พวกนี้ค่ะเขาเรียกว่าประกอบเขาเรียกว่าเป็นวิชาชีพอิสระ 40 วงเล็บ 6 คุณก็ต้องยื่นครึ่งปียื่นภงด 94 ด้วยเหมือนกัน หรือถ้าเป็น 40 วงเล็บ 7 นะ ก็จะเป็นเรื่องของการรับเหมา ซึ่งรวมเรื่องของค่าแรงเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น 40 วงเล็บ 7 ก็ต้องยื่นภงด 94 นะคะ ถ้าไม่ใช่ อ่ะ 5 6 7 ถ้าเป็นวงเล็บ 8 ก็คือถ้าไม่ใช่1ถึง7มันก็จะเข้า 40 วงเล็บ 8 อย่างคนที่ค้าขายออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็มีหน้าที่ต้องยื่นแบบครึ่งปีด้วยเหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนโสดแล้วรายได้คุณถึง 60,000 ขึ้นไป แต่ถ้าคุณมีคู่สมรสรายได้ถึง 120,000 ขึ้นไป พวกนี้ค่ะคือสิ่งที่คุณจะต้องเอามายื่นภงด 94 นะคะคือรายได้จากอะไร6เดือนแรกนะคะ ไปยื่นภายในกันยา แต่ถ้ามันเลยแล้วไม่เป็นไรปีนี้ คุณยังสามารถไปยื่นออนไลน์ได้ เพราะว่าสรรพากรบอกว่า โอเค ฉันช่วยเธอ ฉันไม่คิดค่าปรับคุณ นะคะ คือยื่นออนไลน์ แต่ถ้ายื่นแบบกระดาษปกติมันต้องเสียค่าปรับเยอะ แต่จริง ๆ ปีนี้ค่ะสรรพากรก็ใจดีนะ เขาก็ลดให้นะ ถึงคุณไปยื่นแบบกระดาษ คุณก็เสียค่าปรับแค่เหลือแค่เท่าไหร่คะ บาทเดียว <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ยังทันนะคะ ไปยื่นได้เลยนะคะ พอคุณยื่น 94 เสร็จ พอตอนสิ้นปีมันจะสิ้นปีแล้วถูกไหมพอสิ้นปีคุณก็แบบสมมติว่า กลางปียื่นไปแล้ว พอตอนสิ้นปีปุ๊บคุณไปยื่นคุณเอารายได้ทั้งปีของคุณไปยื่นที่เรียกว่าภงด 90 ใช่ไหมพอยื่นภงด 90 เนี่ยมันก็ต้องให้ยื่นภายในมีนาแต่อย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเรามีค่าลดหย่อนต่างๆ เยอะปรากฏว่าไอตอนกลางปีฉันโดนหักไว้เยอะ แต่พอตอนปลายปีปรากฏว่า เฮ้ย ที่เราโดนหักเอาไว้อะมันหักไปมากกว่ารายได้ที่เราจะต้องเสีย เราก็สามารถขอคืนภาษีได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่สรรพากรเขาก็พร้อมที่จะคืนให้ แต่อย่างนี้ อีกอันนึงเหมือนกันคือก่อนที่คุณอ่ะจะบอกว่าเฮ้ยพี่นวล ตอนกลางปีโดนหักไปเยอะ ตอนปลายปีก็จะไปขอคืน คุณขอคืนสรรพากรให้ แต่ว่าเวลาการเรื่องของการขอคืนก็มีหลาย ๆ คนเหมือนกันนะ เพื่อนเราหลาย ๆ คนไปขอคืนหลักหมื่น ปรากฏว่าเป็นยังไงคะคุณ ฉันขอคืนแค่หลักหมื่นนะเธอ แล้วทำไมฉันเจอภาษีย้อนหลังกันเป็นหลักแสนแสน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่อาจจะทำให้เราค่ะ มีปัญหาได้ อันนี้ต้องเข้าใจว่าเวลาที่เราอะเอาเงินเข้าอะมันเอาเข้าง่ายถูกไหมแต่เวลาคุณจะเอาเงินออก คุณก็ต้องรู้ด้วยเหมือนกันว่า เขาเองค่ะเขาก็ต้องตรวจสอบว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณมาขอคืนอะมันใช่ไหมมันตรงไหมสิ่งที่เอามาใช้หลักฐานต่างๆ มันถูกต้องไหม เหมือนเพื่อนๆเราหลายๆคนนะคะที่เวลาขอคืนปรากฏว่าพอมาดูแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้อันนู้นก็ไม่ได้มันก็แบบ แล้วลื้อไปลื้อมามันก็กลายเป็นแบบว่าทำให้ต้องเสียภาษีอะค่ะ แพงๆโดยแบบว่า น่าเห็นใจอะค่ะนะคะ คือวันนี้สิ่งที่พี่นวลเอามาสอนมันก็พี่นวลก็บอกตรงๆว่าพี่นวล สอนจากประสบการณ์ตรงไงที่ช่วยอะค่ะนักธุรกิจเยอะแยะมากมายที่มาเจอให้สามารถ ที่จะรู้ช่องว่างของกฎหมายในวิธีการที่ถูกต้องนะคะ พี่นวลขอบอกว่าสิ่งที่สอนให้กับเพื่อนๆนักธุรกิจจากผลลัพธ์ที่ทุกคนเห็นนะคะว่าทำไมแต่ละคนบอกว่าฉันเซฟภาษีกัน10ล้าน100ล้านพวกนี้มันทำได้จากช่องของกฎหมายที่มันมีจากความรู้ที่นักธุรกิจได้ไปคือจริงๆอะค่ะมันเกิดจากการที่แต่ละคนที่มาเจอค่ะเขามีอะไรคะเขามี ค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายในแบบที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่อะไรรู้ไหมเมื่อคุณไม่รู้วิธีการที่จะนำมาใช้ คุณไม่รู้ช่องว่างของมัน มันก็เลยทำให้นักธุรกิจหลายๆคนก่อนมาเจอพี่นวลคืออยากจะย้อนเวลาคือบอกว่าฉันอยากจะแบบย้อนเวลาหาอดีตมากเลยเพราะว่าอะไร เราได้ทิ้งอะค่ะ เม็ดเงินไปจำนวนมหาศาลจากความไม่รู้ และหลายๆคนที่พี่นวลเจอค่ะปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดจากอะไรรู้ป่ะ หลายๆคนทำธุรกิจแล้วรู้สึกว่าฉันไม่อยากยุ่งกับภาษีฉันไม่อยากพูดถึงสรรพากรแค่ฉันหากำไรเนี่ยมันก็จะแย่แล้วว่ะพี่ ให้หนูมานั่งดูภาษีอีกเหรอมันก็ไม่ใช่เรื่องเราก็ฝากความหวังของตัวเองอะคือ ฝากเงินของตัวเองไว้ที่คนอื่นให้ช่วยดูแลแต่เรามัวแต่โฟกัสเรื่องการหากำไรถูกไหม ถ้าคุณนะคะเป็นคนที่โชคดีเจอคนที่ช่วยดูแลที่เขามีความรู้เขาช่วยดูแลแค่กิจการของคุณอย่างเดียวมันก็โอไง แต่ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีนะหลายๆครั้งที่พี่นวลเจอกับลูกศิษย์นะคะสิ่งที่ลูกศิษย์พี่นวลเจอคือ มันเจอการเรียกตรวจสอบภาษีย้อนหลังจากความไม่รู้จากการกระทำที่คิดว่าทำได้จากคำแนะนำที่ไม่ถูกต้อง พอคำแนะนำไม่ถูกต้องแต่ปัญหาค่ะ มันไม่ได้อยู่กับคนที่เขาให้คำแนะนำไงเพราะบางครั้งเวลาที่เกิดปัญหาขึ้น เจ้าของกิจการนี่แหละค่ะคือคนที่ต้องมารับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองกับคนที่ตัวเองไว้ใจ หลายๆคนเป็นอย่างนี้นะเหมือนบางคนนะคะคุณเชื่อไหมเพื่อนเราบางคนนะคะเขาแบบว่าเขาฝากให้เสียภาษีพี่นวลให้เทคนิคเนาะ ให้เทคนิคแล้วกันเพราะบางครั้งเวลาคุณฝากความหวังไว้กับใคร เวลาที่คุณนะอยากจะให้เขาช่วยจ่ายภาษีให้คุณใช่ไหมอันนี้เป็นเคสที่เพื่อนเราเจอเลยนะ เขาอะก็แบบจ่ายเงินให้ไปเรียบร้อยแล้วให้ไปเสียภาษีให้สรรพากรถูกไหม แต่พอถึงเวลา อยู่ๆวันดีคืนดีอะได้รับหนังสือค่ะทวงหนี้จากทางกรมสรรพากรมา แล้วมันเป็นเงินจำนวนก้อนโตซึ่งจริงๆอะค่ะตัวเองก็ได้เสียภาษีตรงนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วมันน่าเจ็บใจตรงไหนรู้ไหมคุณบางครั้งอะค่ะใบเสร็จที่ได้อะ มันก็เป็นใบเสร็จอะที่ออกมาเหมือนกับใบเสร็จของสรรพากรที่เราเสียภาษีเลยอะ แล้วอยู่ๆวันดีคืนดีหนังสือสรรพากรส่งมาถึงบ้านนะให้มาเสียภาษีจากเงินที่เขาได้จ่ายไปแล้ว แล้วมันก็ อ้าวก็ฉันจ่ายให้เขาไปแล้วอะ ซึ่งตรงนี้อะค่ะมันก็ไม่สามารถที่จะไปบอกกับสรรพากรได้เหมือนกันนะเว้ยว่าคุณได้เสียภาษีไปแล้ว แต่คุณเอาเงินนั้นอะ ให้กับใครอะ ให้กับคนทำบัญชีที่คุณได้รับคุณไว้ใจถูกไหมหลายๆคนเป็นอย่างเงี้ยพอคุณไว้ใจคุณให้ไปแล้วถูกไหม แต่ประเด็นด้วยความที่เราอะให้เป็นเงินสดถูกไหมพอเราให้เป็นเงินสดปุ๊บ เขาอาจจะแบบว่าจริงๆเขาก็จะไปจ่ายให้คุณอะแต่เผอิญมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเขาก็อาจจะเอาเงินตรงนั้นไปหมุนก่อนพอเอาไปหมุนก่อนปุ๊บกลายเป็นเราอะ กลายเป็นหนี้กับทางกรมสรรพากรโดยที่เราไม่รู้ตัวมารู้ตัวอีกทีเกิดพี่นวลก็ว่ายังเป็นความโชคดีที่ยังรู้ตัวไวนะถ้าแบบว่าคุณรอให้แบบสรรพากรผ่านไปสัก5 ปี 6 ปีอย่างเงี้ย ดอกเบี้ยคุณเดินขนาดไหนอะถูกไหมกลายเป็นว่าพอรู้ปุ๊บทำยังไงอะ ก็ต้องไปหาเงินเพื่อมาชำระหนี้ภาษีอากรกับทางกรมสรรพากรเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่นวลให้อีกเทคนิคนึงแล้วกันนะคะวันนี้ว่าจะมาไวไปว่ะ คืออย่างนี้นะคุณก็สามารถสมมติถ้าวันนี้คุณเองจะต้องจ่ายเงินให้กับคนทำบัญชีของคุณเพื่อไปจ่ายให้กับทางกรมสรรพากรใช่ไหมแทนที่คุณนะคะจะจ่ายเป็นเงินสดนะคะคุณจะไม่จ่ายเป็นเงินสดเพราะว่าคุณก็ไม่รู้นี่ว่าพอถึงเวลาถ้าเงินตรงนั้นมันไปถึงสรรพากรได้ก็ดีอ่ะถูกไหม แต่จริงๆเดี๋ยวนี้มันก็สามารถใช้เป็น QR code คุณก็เป็นคนจริงจ่ายให้กับทางกรมสรรพากรได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยถ้าวันนี้คุณต้องเอาเงินสดให้กับเขาอะมันก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงกับเราถูกไหมพี่นวลแนะนำคุณก็ใช้วิธีอย่างนี้ คุณก็จะเขียนเป็นเช็คใช่ไหม คุณขีดค่าผู้ถือออก แล้วคุณระบุไปเลยว่าสั่งให้กับกรมสรรพากร เพราะฉะนั้นนะคะถึงคุณให้เช็คเข้าไป เช็คไปนั้นยังไงก็ต้องเข้ากรมสรรพากร มันก็เป็นการลดความเสี่ยงของเราว่า เขาไม่ได้เอาเงินเราไปใช้นะเงินนี้ค่ะถึงกรมสรรพากรแน่นอนเห็นไหมคะแค่ทำตามเทคนิคนี้นะคะมันก็จะช่วยเรานะคะให้ลดความเสี่ยงได้ด้วยตัวของเราเองนะจ๊ะโอเควันนี้พี่นวลมาให้ความรู้แป๊บหนึ่งแต่เป็นสิ่งที่ค่ะพี่นวลไม่ได้อยากให้เราต้องมานั่งเจอปัญหากับสิ่งที่เราไม่ได้ก่อ เหมือนอย่างเงี้ยเรื่องของใบ50ทวิหรือภาษีหักณที่จ่าย ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ถ้าสมมติคุณได้รับใบ50ทวิ มันเป็นสิ่งที่มันเป็นหน้าที่อะค่ะของคนที่รับรายได้นะคือด้วยความที่ว่าไอ้ใบหักภาษีณที่จ่ายตรงเนี้ย50ทวิเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของอะไรฮะ อันนิติบุคคลที่เขาจ้างคุณเขามีหน้าที่ต้องหักภาษีนำส่งสรรพากร นะจ๊ะเป็นหน้าที่ของเขานำส่งสรรพากรแต่ การหักภาษีณที่จ่ายตรงนั้นเพื่อส่งสรรพากรนะคะก็ ไม่ใช่เป็นการบอกว่า เราที่เป็นคนรับรายได้เป็นคนยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีกับทางกรมสรรพากรนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือหลังจากที่เราได้รับใบ50ทวิคุณก็ต้องเก็บมันไว้ ไม่ใช่เอามันไปโยนทิ้งถังขยะ เหมือนที่หลายๆคนทำคุณเก็บมันไว้แล้วคุณก็ดูว่าโอเครายได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วคุณก็เอาตรงนั้นนะคะมาเพื่อยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรนะคะ ถ้าเป็น 40วงเล็บ5 6 7 8 คุณต้องยื่นภาษีกลางปีที่เรียกว่าภงด94 และก็ พอตอนสิ้นปีคุณก็ต้องมายื่นภงด90 กับทางกรมสรรพากร ด้วยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้พี่นวลก็แวะมาให้ความรู้แป๊บหนึ่งนะคะ และถ้าสมมติว่า เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยพี่นวล หนูจะจ่ายภาษีแล้ว พี่นวลบอกว่า อย่าเพิ่งจ่ายก่อนที่จะได้คุยกับพี่นวลเพราะ มันอาจจะมีวิธีประหยัดภาษีอีกมากมายที่คุณ คาดไม่ถึงจากช่องกฎหมายที่มีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่นวลส่งเพื่อนๆทุกคนเข้านอนขอบคุณสำหรับทุกๆการแชร์ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย